การนิกา การนิกา โอ้ครูการนิกา ทุกคนไปเรียนต่อ บอกคุณแม่พ่อว่าจะกลับมา ใช้ทุนรัฐบาลไปศึกษา2 ปีกลับมา รับหน้าที่ครู เด็กน้อยคอยคู่กันนิกากลับ ผู้ชานีไปรับไม่กลับมา นี่คือ ของการศึกษา ครูไม่กลับมา รับหน้าที่ครู การนิกา โอ้ครูการนิกา การนิกา โอ้ครูการนิกา
นิกา โอ้คูกานิกา
การ นิกา
สุดยอดสุดยอด
เข้ากันเลยเล่นไปเล่นมา
จน เวทีฮะแล้ว
พี่เล่นไปเล่นมาเสียงเล่นดีว่ะ
ร้องกลับแล้ว